พระศาสดาจริงให้เราระวังรักษาอารมณ์เราเองไงไม่ต้องไปรักษาอารมณ์คนอื่นรักษาอารมณ์ตัวเองอย่ากโกรธอย่าพยาบาทอย่าอาฆาตอย่าเครียดแค้นจริงชังอย่าตรณีโอ้อวดมีมารยายกตนข่มท่านตีตนเสมอท่านดูหมิ่นท่านนี่เป็นอุปกิเลสในจิตทั้งนั้นนะให้ใช้สันเลขาธรรมเห็นใครพูดคำหยาบยุยงให้เขาแตกกัน นะโกหกเพ้อเจอนี่พระองค์บอกว่าเราอย่าไปทำไม่ต้องบอกเตือนเขาก็ได้ใช้สันเหลกธรรมคือเตือนตัวเองรักษาตัวเองเมื่อรักษาตัวเองจะเป็นการรักษาผู้อื่นไปด้วยนะเพราะผู้อื่นก็จะไม่ต้องเดือดร้อนเพราะเราไม่งั้นถ้าเราไม่รักษาอารมณ์เราเราจะโกรธและเราจะตอบโต้เขานะ,ะเพราะเราจะ ไม่พอใจ